10ตลอดเลยล่ะ <laughs> เราจะจบกันไหมคะวันนี้เอา7โอ้ไม่ได้นับแล้วแหละตอนนี้น้องนัทค่ะ ทุกคนเขาบอกว่า10ตลอดเวลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ถือว่ามีไอเดียสร้างสรรค์ดีมาก ทันแหละมา6
อ่ะ
5ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเอาช่วย4หน่อยช่วย4หน่อย4หรือ10คะ <laughs> แม่อันนี้เหมือนให้คะแนนอ่ะเหมือนไม่ใช่นับถอยหลังละโอเคมาเสร็จแล้วนี่
มา
เรียบร้อยแล้วนี่ เหมือนไหมสวยมากหมายถึงน้องนัทนะ
นะครับ
โห
น้องนัทสวยมาก
โห
เวลาน้อยไงเวลา
ได้อยู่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 เดี๋ยวมา
อ้าวถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3หันออกมาพร้อมกันค่ะ
ครับ
นี่
แม่
เอาแล้ว
เหมือนมันต่างกันขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ว่าทำไมพี่แบงค์ว่าเร็วเร็ว
เชิญคุณลูกน้ำก่อนเลย ทุกคนคิดว่ารู้ไหมคะเอาเริ่มของพี่แม็กก่อนคิดว่ารู้ไหมว่าคือรูปอะไร อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบจุ๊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 บ
ยิ้มยิ้ม
คุณลูกน้ำรู้ไหมคะ เริ่มไม่มั่นใจเริ่มจินตนาการ ปิกัสโซ
อ่
โอ
โห
า
มันคือ้งานศิลปะชั้นยอดเลยนะ
ถ้าดูลึกๆดูลึกๆมันมีอะไรซ่อนไว้อยู่เยอะครับ
อ๋อเหรอคะแต่ว่าอัน่นี้ภายนอกคืออาจจะ
ใช